สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง T เล็ก ทู นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าหูฟัง G ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ครับ เจ้าหูฟัง Plextone G ยี่สิบห้า เป็นหูฟังสำหรับเกมเมอร์นะครับ เอาไว้เล่นเกม พับ จี Free Fire Call of Duty เล่นอะไรก็ได้ครับ หูฟังตัวนี้แยกเสียงเท้าได้ครับ และแยกเสียงเท้าได้ดีด้วยครับ เพราะว่ามีหัวนะครับ เป็นเกลียวสามารถเปลี่ยนได้ มีสีเขียว สีแดง สีดำครับ เป็นแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร นะครับ แล้วก็ไมโครโฟนตัวนี้เป็นไมโครโฟน เอช ดี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับผม มาแล้วครับ อุปกรณ์ข้างใน ตัวนี้จะเอาไว้สามารถต่อกับคอมก็ได้นะครับ เป็นสายเกี่ยวกับต่อกับคอมครับ ส่วนถ้าจะเล่นในโทรศัพท์เฉยๆก็ใช้ตัวนี้เฉยๆก็ได้ครับ นี่ แล้วก็จะมีจุกให้ นี่ครับ เขาบอกว่าสายแบนนะครับ จะทำให้สายมันพันกันยาก จะจริงไหมเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูครับว่ามันพันกันยากไหม นี่นะครับ หูฟัง สายมันจะแบนๆอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้พันกันยาก มาดูนะครับ แค่สะบัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยพันแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ มันไม่พันเลยครับ เหมาะกับพวกแบบขี้เกียจอะครับ ขี้เกียจพับสาย ก็ปิด ก็พันไว้อย่างเงี้ยนะครับ เจ้าหูฟังตัวเนี้ยตรงตูดนะครับ มันจะมีแม่เหล็กนะครับ ไปดูดกับตัวนี้เบาๆ ส่วนนี้ผมดึงออกมานะครับ ต่อนี้นี่แหละครับ สีดำ ตัวนี้เป็นแบบเกลียวนะครับ น้ำหนักหูฟังแค่ สามจุดเก้า กรัมนะครับ หูฟังเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้สองแบบครับ สีดำกับสีแดง สีดำไว้เน้นฟังเสียงปืนนะครับ ส่วนสีแดงก็เอาไว้ฟังพวกเสียงเท้าครับ สำหรับสายเกมมิ่งนี่ห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วก็สายตัวนี้ก็สามารถรับรองกับ C Xbox พี เอส อะไรก็ได้นะครับ พวก PlayStation ก็ตัวนี้เนี่ยนะครับ เขาก็มีใบประกันมาให้ด้วยครับ รับประกันประมาณ หก เดือนนะครับ เขาก็ให้คู่มือมาครับ ก็ไว้พวกคนใช้ไม่เป็นนะครับ ส่วนใครใช้เป็นแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน มาแล้วครับ สำหรับการเปลี่ยนสีให้มันเป็นจุกสีแดงนะครับ แค่เอาอันนี้มาครับ แล้วก็มาหมุนหมุนใส่เข้านี่นะครับ กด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 เข้าไป เดี๋ยวมันก็เข้าเอง ไอตัวยางตัวเนี้ยเหนียวมากเลยครับ แล้วก็เป็นรอยยากด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้เขาก็แถมจุกเล็กมาด้วยครับ สำหรับผู้หญิง แล้วก็เสียงก็จะอุดได้ดีกว่าเดิมครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเอาไว้หนีบสายหนีบกับเสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีนะครับ แถมมา อันนี้ฟังเสียงเท้าครับ สีแดง สีดำ เอาไว้ฟังเสียงปืนนะครับ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นสี สีดำครับ อันนี้เป็นสีแดง ก็จะประมาณนี้ เก็บก็เก็บง่ายครับ แค่เอาแบบเนี้ย มันหนีบกัน ผมใช้มือเดียวยังได้เลยเห็นไหม มันง่ายมากครับ แล้วผมจะไปเทสเกมให้ดูกันนะครับ ไปเลย
One eternity later.
มาแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Call of Duty นะครับ และเสียงที่ได้ยินกันอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงมาจากหูฟัง Plextone G ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ผมใส่หูฟังจุกสีดำนะครับ เขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดีครับ
ไอ้สัส
เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า สีดำเขาบอกเรื่องกระสุนปืนมันจะจริงไหมครับ อืม เสียงกระสุนตกยังได้ยินเลยนะเนี่ย ได้ยินยันเสียงเปลี่ยนกระสุน เสียงเม็ดกระสุนที่ตกครับ ตอนนี้มันกำลังเดินมาแล้ว
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
อยู่ข้างบน เสียงมา เสียงยิงจากขวามาตัวหนึ่งครับ เสียงไม่อยู่ข้างบนด้วยนะ ข้างซ้าย
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่จุกสีแดงนะครับ ยังได้ยินเสียงเท้าเยอะเลย เสียงปืนนี่คือกล้องมากนะครับ แบบ ทุ้มๆโหนี่มันได้ยินยันเสียงเปลี่ยนกระสุนจริงนะเนี่ย ได้ยินทุกเม็ด ขอปืนหน่อยน้องรัก ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งครับ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
เดี๋ยวผมขอออกจากเกม ไปเปลี่ยนเสียงเป็นหูฟังสีแดงนะครับ ที่บอกว่าฟังเสียงเท้า มาแล้วครับ จุกฟังสีแดงที่บอกว่าได้ยินเสียงเท้าชัดมาก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
One eternity later.
เสียงเท้านะครับ อันนี้เสียงเท้า เสียงมาจากซ้ายครับ เสียงอยู่ซ้าย มีขวาเดินมาครับ มีซ้าย มีซ้าย ฝั่งซ้ายเดินมา จุกสีแดงนี่จะได้ยินเสียงกระสุนตกน้อยกว่าสีดำนะครับ ผมรู้สึก แต่จะได้ยินเสียงเท้าดังกว่า เสียงมันจะออกทุ้มๆหน่อย จุกสีแดง อยู่ซ้ายครับ ไงครับ ได้ยินเสียงกันบ้างไหม ไงกันบ้างครับกับการรีวิวหูฟัง Plextone G ยี่สิบห้า สีเขียวนี่เกี่ยวกับ พวก อาร์ โอ วี นะครับ Mobile Legends อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะฟังได้เสียงได้ดีครับ หูฟังนี้ก็เหมาะกับฟังเพลงด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้เจ้าตรงเนี้ยครับ คืบหนึ่งใช่ไหม มันมันสั้นไปหน่อยสำหรับผมนะ แล้วก็ดูนี่นะครับ นี่ มันเหมือนเม็ดกระสุน เก้า มอมอ มีเขียนนะครับ เก้า มอมอ และน้ำหนักก็เบาด้วยเนี่ย เอาล่ะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้หูฟังเจ้า Plextone G ยี่สิบห้า นะครับ รู้สึกว่าตอนพูดนะครับ ใช้จุกสีดำนะครับ เสียงมันจะมีสะท้อนออกมา แต่เสียงกระสุนปืนที่เขาบอกว่าจะคมชัดมันก็จริงนะครับ แต่แค่ข้อเสียของจุกสีดำคือไมค์มันจะสะท้อนออกมา ส่วนสีดำก็คือเสียงเท้านะครับ เสียงไมค์ของจุกสีดำก็ดีครับ ดีกว่าสีแดง แนะนำใช้ทั่วไปแนะนำใช้สีดำนะครับ ส่วนสีเขียวก็ใช้พวกเล่น อาร์ วี ครับ เสียงดนตรีเสียงกลองก็ดีครับ ราคาตอนนี้จาก ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท เหลือประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้ามีโค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้ถึง สองร้อยยี่สิบสอง บาท ถ้าสนใจหูฟัง Plextone G ยี่สิบห้า ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ